สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 2 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพันธกิจที่ทรงกระทำเป็นประจำนะครับผมอยากจะอ่านจากมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 1 ข้อ 2 นะครับได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านี้เสร็จแล้วได้เสด็จจากแคว้นกาลิลีเข้าไปในเขตแดนแคว้นยูเดียฟากแม่น้ำจอร์แดนตะวันออกฝูงชนเป็นอันมากได้ติดตามพระองค์ไปและพระองค์ทรงรักษาโรคของเขาให้หายที่นั่นในพระคัมภีร์ในข้อที่1นะฮะเมื่อพูดถึงพระองค์ทรงข้ามแม่น้ำเราจะรู้ว่าพระเยซูนั้นหลีกเลี่ยงเส้นทางหนึ่งครับก็คือสมาเรียพระองค์จะไม่ได้เข้าในสมาเรียแต่ต้องอ้อมไปทศบุรี นะครับเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ยนะครับ ชาวยิวโดยทั่วไปก็ยอมอ้อมนะฮะซึ่งทำให้ระยะเดินทางของเขาไปยังเยรูซาเล็มนั้นใช้เวลามากทีเดียวครับ แต่สุดท้ายพระเยซูคริสต์เจ้าก็ยังเสด็จไปที่สมาเรียอยู่ดีนั่นแหละครับแต่สิ่งที่พระองค์ทำเป็นประจำคืออะไรนะครับจากพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้ข้อคิด2เรื่องด้วยกันอันที่1ก็คือพระองค์ทรงสอนคู่กับการรักษาโรคนะครับสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าฝูงชนได้มาหาพระองค์นะครับและพระองค์ทรงรักษาโรคเขาให้หายข้อที่1บอกว่าพระเยซูตรัสถ้อยคำหมายความว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนแล้วก็มีการทำอะไรครับมีการรักษาโรคด้วยหมายสำคัญกับการอัศจรรย์ไม่สามารถแยกกันได้เลยครับคำสอนกับหมายสำคัญแยกกันไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าหมายสำคัญเป็นการแสดงถึงฤทธิ์อำนาจในคำสอนเหล่านั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไปที่ใดก็ตามพระองค์ทำเช่นนั้นถ้าเราอ่านในมัทธิวบทที่4ข้อ23ก็เหมือนกันครับพระองค์ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาและรักษาโรคภัยไข้เจ็บมัทธิวบทที่9ข้อ35พระเยซูเสด็จไปตามนครหมู่บ้านโดยรอบทรงสั่งสอนประกาศข่าวประเสริฐแผ่นดินพระเจ้ารักษาโรคความเจ็บป่วยให้หายเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นมัทธิวบท4มัทธิวบท9มัทธิวบท19พระเยซูยังทรงทำสองอย่างนี้เป็นประจำ และเมื่อพระองค์ทรงสั่งสาวกออกไปพระองค์ก็สั่งให้ออกไปสอนและก็รักษาโรคด้วยในมัทธิวบทที่10ข้อ7ข้อ8ดังนั้นเองเนี่ยคริสตจักรต้องไม่ลืม2อย่างนี้ครับเราจะสอนเพียงอย่างเดียวโดยไม่มีหมายสำคัญไม่ได้ ขณะเดียวกันเราจะมีหมายสำคัญโดยไม่ได้สอนแผ่นดินของพระเจ้าก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนั่นคือประการที่1ครับทรงสอนคู่กับการรักษาโรคอันที่2ครับคนที่ติดตามมักจะสนใจแต่สิ่งอัศจรรย์ครับจะสังเกตในข้อ2บอกว่าฝูงชนเป็นอันมากได้ตามพระองค์ไปแล้วพระองค์ทรงรักษาโรคของเขาให้หายเพราะอะไรครับเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้ต้องการมาฟังคำสอนต้องการให้พระเยซูรักษาโรคเท่านั้นเราต้องยอมรับความจริงว่าแม้ว่าหมายสำคัญกับการสอนแยกกันไม่ได้แต่ยังไงก็ตามฝูงชนก็ปรารถนาเพียงแค่ การหายโรคเราต้องยอมรับความจริงว่าในฐานะที่เราติดตามพระเจ้า หลายครั้งคริสตจักรเองก็ยังรู้สึกตื่นเต้นกับหมายสำคัญโดยที่ไม่สนใจเรื่องคำสอนดังนั้นเองอย่าทำอย่างนั้นนะครับแต่บางคริสตจักรก็ปฏิเสธหมายสำคัญเพราะว่าชอบแต่คำสอนไม่ได้นะครับเราต้องอยู่คู่กัน ไม่ว่าจะเป็นอนุชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในกลุ่มของเราตลอดเวลาคือทั้งเรื่องของคำสอนและเรื่องของหมายสำคัญเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าทรงกระทำผ่านทุกๆกลุ่มไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่หรือใครเท่านั้นแต่ทุกๆคนสามารถจะทำสิ่งเหล่านี้โดยการอวยพรของพระเยซูคริสต์เจ้าพระคัมภีร์ในลูกาบทที่ 11 ข้อ 16 บอกว่าคนอื่นๆได้ทดลองพระองค์โดยขอให้เห็นหมายสำคัญจากท้องฟ้าหมายความว่ายังไงครับพวกเขาเองต้องการหมายสำคัญและหมายสำคัญและหมายสำคัญนั่นคือสิ่งที่เราเองเข้าใจว่าแม้พระองค์จะสอนคู่กับการรักษาโรคแต่คนก็ยังสนใจแค่การอัศจรรย์ อย่าเป็นคนคริสตจักรที่ตกขอบด้านใดด้านหนึ่งเราต้องไปทั้งคู่แม้คนจะสนใจเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษก็ตามเราต้องเน้นทั้งสองด้านควบคู่กันไปเพราะนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงทำประจำและพระองค์ทรงให้เลียนแบบเราขอพระเจ้าอวยพรครับ